สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนเกาะสมุยกัน อี พี นี้พวกเราจะพามาเที่ยววัดพระใหญ่ ซึ่งวัดพระใหญ่อยู่ทางด้านทิศเหนือของบนเกาะสมุยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงวัดพระใหญ่ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบๆ ก่อนที่ไปถึงวัดตามเส้นสีเขียวนี้เลย ไปเลย let's go นี่ยักษ์ผีเสื้อสมุทร เราไปดูม้านิลมังกรไหมลูก ไป เราไปดูใกล้ๆไหม ว่าแต่เมื่อปีที่แล้วเราเคยมาที่นี่ เราลงมาข้างล่างตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ย น้ำเต็มไปหมดเลย
เป็นครั้งแรกเลยเนี่ย
นี่เราลงมาข้างล่างได้เลยเนี่ย น้ำ น้ำไม่มี โอ้
นี่ม้านิลมังกรและสุดสาคร ส่วนตรงนู้นเป็นนางเงือก นางสุวรรณมาลี
เฮ้ย mermaid เปล่า
เอล mermaid
ใช่ป่ะเธอลองมาสัมผัสดูสิ
น้องดีเทลรู้จักแต่ mermaid นะครับ
เฮ้ยเดวนั่งดินั่งนั่งได้ไหม
จะหักไหมอ่ะ
ร้อนเปล่า
ร้อนเนี่ยเธอชอบ mermaid ใช่ไหมเธอหันหน้าสิอ่านั่ง
ดูดูหางสิเอา
ไหนโอ้เขามีหางเหมือนกันเหรอม้ามีหางเหรอ เร็ว
พูดอย่างนี้
ม้ามีหางกันใช่ไหมม้านิลมังกร
มีพระอภัยมณีด้วยอยู่ตรงนู้น
ไป
วันนี้อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมเลยครับ และที่สำคัญลืมหยิบหมวกให้น้องดีเทลมา สงสัยต้องซื้อหมวกแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่า นี่นี่นี่ตรงนี้เจอแล้วร้านหมวก อยู่ตรงเนี้ยแหละ
อ๋ออย่างนี้ลูกลิงเนี่ยก็สวยเนี่ย นี่เอาลิงไหม
เทลเอาแบบนี้ลูกที่เขาแบบเขาถักอ่ะ
ร้านหมวกที่นี่มีหลายลายเลยนะครับ เห็นพี่เจ้าของร้านว่าที่นี่ตั้งเป็นชมรมในการถัก สวยทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
นี่ไงสีชมพู
นี่คืออะไรอ่ะ แมว
หนู
หนู
แมว
แมว เนี่ยลิงสวยเนี่ยลูก เอาไหม
ดูเหมือนยังไม่ถูกใจน้องดีเทล <laughs> ไปเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ฮะ
handmade เลย
อ่า ไปเร็ว
มาดูข้างในได้ลูก
นี่แม่ดู
มีพวงกุญแจแต่ว่าพวกนั้นจะจะอ้วนยังไงตัวอ้วน
ดูตัวนี้ก็สวยนี่
เออนี่น่ารักดูเทลกระต่ายนี่ไหมโอ้นี่ก็สวยอ่ะ
ไม่เอาเลยอย่างนี้ หัวใจเหรอ
เทลนี่กระต่ายเทล
มี mermaid ด้วย
<laughs>
มา
นี่เธอเอากระต่ายนี่
เมด
หรือเธอเจ้านี่ ซานต้า
ร้านนั่นไหนวะ
ไม่เหรอ
อยากเอาสองตัวเลย
นี่กระต่าย
เอาแมว
เออ ก็ดูดิหนูชอบตัวไหนล่ะ น่ารักดี เนี่ย น่ารักดูดิ
เนี่ยห้อยกระเป๋าก็ได้เป็นพวงกุญแจ
อยากให้เอาแมว
นี่เอาแมววะล่ะแมวตัวนี้ก็สวยนะ
สวยมากเลย
ไม่เอา หนูชอบกระชายสีฟ้าว่ะ
แต่สีชมพูดีกว่าเสือเปล่าเสือเอาสีฟ้าเหรอ เอาก็สีฟ้า หรือสีอะไร เอาอันไหน
ดูเทลดูเต่าดิ
ปิกาจู
แต่หนูชอบแม่ชอบตัวไหน
<laughs> ชอบปิกาจู
เทลชอบปิกาจูเหรอ
ไหนดูดิ
ปิกาจู
เทล ไดโนเสาร์ไหม
ปิกาจู
มันต่อสีชมพู
ไม่เอาปิกาจู
อ่าชูหน่อยแล้ว สามร้อยห้าสิบ
ฮะ ไหนดูดิ
นั่งเหรอ
ไหนเที่ยวดูกระต่ายเที่ยวดิ
จะเอา
เอาอะไรดอกไม้เหรอ อืม
ร้อยห้าสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะน้อง
ไหน
อ้าว ดูแล้วสนใจดอกไม้มากกว่า นี่ก็น่ารักนะเนี่ย
ไม่หมดแล้ว
สวัสดีพี่สวัสดีพี่ก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ด้วย ไป
ไปละ
ขอบคุณครับ
ร้อน พอร้อนแล้วหงุดหงิดน่าดูเลย
ร้อนเลยดิ
โอเค เราเข้าไปดูตัววัดกันดีกว่า ไปเลย นี่เห็นเครื่องบินบินผ่านไหมครับ วัดนี้อยู่ไม่ไกลจากสนามบินสักเท่าไหร่ ก็เลยเห็นเครื่องบินบินผ่านอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวพ่อชุดพาชมบรรยากาศรอบๆ ส่วนน้องดีเทลกับแม่ให้รออยู่ข้างล่างดีกว่า โอเคไปเลย อย่างที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นครับ วัดพระใหญ่อยู่ทางด้านเหนือของเกาะสมุยนะครับ จริงๆแล้วที่ตั้งวัดอยู่บนเกาะเล็กๆเอง ชื่อเกาะฟานครับ ซึ่งชาวบ้านสร้างสะพานไม้เชื่อม และพัฒนามาเป็นถนนอย่างที่เห็นอย่างทุกวันนี้นะครับ โอเค เราไปดูด้านบนกันต่อเลย ว่าแต่บันไดนี้สูงชันมากเลยนะครับ ใครมีเด็กเล็ก ผู้สูงอายุก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ พระใหญ่หรือพระพุทธโคดม เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ องค์ท่านสีเหลืองทองสง่ามากเลยใช่ไหมล่ะ ฐานกว้างเกือบหกวา สูงถึงหกวาเลยนะครับ โอเค เรามาดูบรรยากาศวิวของบนนี้ดีกว่า ว่าจะสวยงามขนาดไหน โอเค บรรยากาศด้านบนก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศข้างล่างกันดีกว่า ไปเลย นี่ เดี๋ยวพ่อยุทธพามาดูตรงนี้ พ่อยุทธคิดว่าหลายๆคนที่มาวัดนี้คงไม่เคยเดินมาตรงนี้ ไป เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ อยู่ดังด้านหลังขององค์พระ สาเหตุที่พ่อยุทธได้มาเห็นเพราะว่าปวดเข้าห้องน้ำนะครับ นี่ครับตรงนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำวัดนี้มีวิวติดริมทะเลเลยนะครับ ดูสิ ติดขนาดไหนไปดูกัน ดูเหมือนว่าจะมีทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูกันว่าสามารถเดินไปได้ไหม น่าจะเดินไปได้เรื่อยๆนะครับ น่าจะเดินรอบหลังองค์พระนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวตรงนี้เรื่อยๆดีกว่า ว่าแต่ทางค่อนข้างเปลี่ยวมากเลยนะครับ พ่อยุทธไม่แนะนำให้เดินมาคนเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวพ่อยุทธพาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณด้านหลังตรงเนี้ยว่าเป็นยังไง ไปเลย เอ๊ะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ตรงนี้ด้วย สงสัยบังเอิญได้เห็นเหมือนอย่างพ่อยุทธหรือเปล่านะ โอเคโอเค ชมวิวกันต่อเลยครับ พ่อยุทธคิดว่าเราน่าจะเดินรอบแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่า เดี๋ยวจะไปโผล่ตรงไหนของวัดกัน โอเค เรามาโผล่ตรงนี้ของวัด นี่ครับองค์พระ เราก็ได้พาชมบรรยากาศรอบๆของวัดพระใหญ่หรือพุทธโคดมเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ